อะไรอ่ะ หนูนั่งทำไมคนเดียวตรงเนี้ยล่ะลูกแล้วเพื่อนไปไหน
ตอนแรกนึกว่าห้องน้ำเข้าเสร็จแล้วก็เห็นว่ามีแมวเดินวิ่งผ่านมานี้ก็เลยมาแอบฝนเป็นเพื่อนมันแล้วมันก็นั่งอยู่ตรงนี้อยู่ดีมันเดินขึ้นมาแล้วมันก็กระโดดขึ้นมาเลย
หรอ มีเจ้าของไหมเนี่ย
น่ารักเนาะ
อ๋อ หลับแล้วเนี่ย ทำไงอ่ะ ดูทำตา ดูทำตา
น่ารักอ่ะอยู่ดีมันเดินขึ้นมาแล้วมันก็มาเลย
อ๋อ
แล้วหนูก็เลยมานั่งตรงนี้เพราะเมื่อกี้ฝนสาดพุ่งพุ่งพุ่งหนูก็มานั่งแล้วมันก็ค่อยๆเดินมาแล้วมันก็เอาขามาแตะๆก่อน มันก็กระโดดขึ้นมาเลยอ่ะ
ไปแล้วจะกลับบ้านแล้วลูก
เร็วลูก เร็ว
เอาไม่กลับด้วยเอาไม่ไปด้วย โอ้ย เอายังไงอ่ะ
เย้
โอ้
นี่มันหลับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปดีๆ กับคมชัดลึกออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ